สมควรแล้วจ้ะกุนซือหัวสวยของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีริกเทนฮากได้บอกเหตุผลว่าทำไมมาคัสแรดฟอร์ดดาวยิงวัย 26 ปีของทัพปีศาจแดงกับแจ็คกิลลิตนักเตะจอมพิวของทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกปีล่าสุดเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ติดไปเล่นในศึกยูโรครั้งนี้ โดยเทนฮากได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อบ้านเกิดตัวเองก็คือสื่อนอตสื่อชื่อดังของประเทศเนเธอร์แลนด์เขาได้ให้ความเห็นว่าเขาไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่ทั้งคู่จะหลุดชื่อจากผู้เล่นลุยศึกยูโรครั้งนี้คุณจะเห็นว่าทีมชาติอังกฤษมีผู้เล่นที่ดีมากมายแผงกลางของพวกเขาแข็งแกร่งที่สุดในศึกยูโรครั้งนี้แถมยังมีหน้าเป็นแฮร์รี่เคนพวกเขามีหวังถึงแชมป์ได้เลยส่วนนักเตะทั้งสองที่หลุดชื่อจากชุดนี้เขาคิดว่าการลงเล่นที่สม่ำเสมอและอาการบาดเจ็บก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้พวกเขาทำผลงานได้ไม่ดีนักในซีซั่นที่ผ่านมาเซาเกตก็แค่เลือกผู้เล่นที่ดีกว่าและพร้อมกว่ามันก็สมควรแล้วแค่นั้นเองนะครับ ก็ไหนๆก็มาเรื่องของเทนฮากแล้วนะครับมีอัปเดตเล็กๆน้อยๆของข่าวซื้อขายของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับแน่นอนว่าปีที่ผ่านมาผลงานเกมรับของพวกเขาค่อนข้างย่ำแย่สุดๆไปเลยจากการเสียประตูไปในลีกทั้งหมด58 ประตูผลต่างได้เสีย-1เนื่องจากอาการบาดเจ็บของแผงกองหลังนะครับที่วนเวียนกันเจ็บเหลือเกินจนเทนฮากนะครับถึงกับต้องบ่นออกสื่อหลายต่อหลายครั้งว่าเขามีผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่มากเกินไปจนแผนการเล่นของเขาเนี่ยมันไม่นิ่งสักทีนะครับแมนยูจึงอยากจะซื้อกองหลังเพิ่มอีกสักตัว2ตัวเพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยซีซั่นที่ผ่านมาและแน่นอนวารานก็ไม่ได้ต่อสัญญาแล้วนะครับบางทีอาจจะมีตัวที่บาดเจ็บหายกลับมาเล่นได้แต่พวกเขาก็ไม่ได้ยืนยันว่าเขาจะไม่เจ็บอีกนะครับเขาอยากได้ตำแหน่งนี้ในระยะยาวสักทีถึงแม้แม็กไกวจะกลับมาจากการออกทะเลนะครับแต่เขาก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บอีกครั้งใครจะไปรู้นะครับ มันก็เป็นปัญหาเดิมๆที่ตามมานะครับเขาจึงมองไปที่การเจรจากับผู้เล่นเอเวอร์ตันนั่นก็คือจาเรตเบนเวดประการหลังของท็อฟฟี่สีน้ำเงินลายนี้นะครับ โดยเอเวอร์ตันนะครับอยากได้ค่าตัวราวๆ70 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ เหมือนจะได้นะครับแต่เอเวอร์ตันก็ดันค่าตัวขึ้นไปอีกนะครับจนมีข่าวถึง80 ล้านเลยนะครับตอนนี้ จนบอร์ดนะครับเริ่มจะเบนเข็มไปหาตัวใหม่นะครับแล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งที่โผล่ขึ้นมานะครับบอร์ดยูไนเต็ดสนใจโจทย์เก่าที่มีมาหลายซีซั่นแล้วก็คือมาไทเดลิกนั่นเองนะครับซึ่งบางสำนักบอกค่าตัวอาจจะถูกกว่าเบนเวดตอนนี้เลยก็เป็นได้นะครับ บอร์ดอาจจะคิดว่ามันแพงเกินไปหรือเปล่านะครับสำหรับนักเตะที่มีอายุ 21 ปีนะครับอย่างเบนเวดนะครับ เพราะตอนที่เขาเพิ่งจะเล่นดีขึ้นมาก็แค่ปี 2 ปีนี้นั่นเองนะครับแต่เดริกนะครับเขาเล่นให้กับทีมใหญ่มาแล้วอย่างอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมแถมยังเคยเล่นกับ เทนฮากอีกด้วยนะครับและตอนนี้ยูเวนตุส ก็เหลือสัญญากับเดริกแค่1 ปีเท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าก็ตามกันต่อไปยาวๆเลยนะครับสำหรับตลาดการซื้อขายครั้งนี้นะครับว่าผีปีนี้นะครับจะซื้อใครมาเสริมทัพได้บ้างนะครับเอาใจช่วยให้ปีศาจแดงกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนดูบอลอย่างมีความสุขนะครับและการใช้ชีวิตด้วยนะครับใครที่ผ่านมาฟังคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับฟุตบอลคอนเทนต์ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ